ดิน ทรัพยากรธรรมชาติที่เปี่ยมด้วยพลังอันมหาศาล เป็นแหล่งกำเนิดและหล่อเลี้ยงชีวิต เป็นแหล่งอาหารอันบริบูรณ์ ด้วยพลังอันมหาศาล ดินสามารถกลับกลายเป็นภัยคุกคามที่พร้อมจะทำลายล้างทุกชีวิต สภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งความต้องการอาหารที่เพิ่มขึ้น เป็นตัวเร่งพลังด้านลบ ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง ถึงเวลาที่เราต้องร่วมกันฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดิน เพื่อให้โลกของเรามีอาหารที่เพียงพอ และระบบนิเวศที่สมดุล ดินหลากหลายประเภทต้องการการดูแลและจัดการที่แตกต่างกัน การวิเคราะห์ สำรวจ และตรวจวัดด้วยกระบวนการที่มีมาตรฐาน จะสามารถจำแนกประเภทดิน และวางมาตรการการจัดการ ปรับปรุง ฟื้นฟูได้ตรงตามสภาพปัญหา ส่งผลให้สามารถลดต้นทุนการผลิต เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายผลผลิตที่มีคุณภาพ ระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมได้รับการฟื้นฟูให้คืนความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน 5 ธันวาคม วันดินโลก องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันแห่งการรณรงค์ความสำคัญของดิน และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร องค์นักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมของโลก ด้วยพระวิริยะอุตสาหะตลอด 70 ปีแห่งการครองราชย์ ทรงมุ่งมั่นศึกษา ค้นคว้าจนเกิดแนวพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และการจัดการทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน ยังประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเหล่าประสบนิกร และความอยู่ดีกินดีของเกษตรกร รวมทั้งความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม ปี 2567 เป็นการก้าวสู่ทศวรรษที่ 2 ของการก่อกำเนิดวันดินโลก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมพัฒนาที่ดิน ร่วมกับองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO ได้กำหนดจัดการเฉลิมฉลองพร้อมกันทั่วโลก ภายใต้แนวคิด Caring for soils: Measure Monitor Manage หรือใส่ใจมาตรฐาน ตรวจวัดจัดการ ดินดียั่งยืน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสานพระราชปณิธาน ให้เกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญ และคุณค่าของทรัพยากรดิน โดยการขับเคลื่อนกิจกรรม การรณรงค์ และเผยแพร่ความรู้ด้านทรัพยากรดิน ให้เกิดความต่อเนื่องและจริงจังในทุกระดับ โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-11 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ภายในงานจะพบกับโซนต่างๆ อาทิ สวนสืบสานศาสตร์พระราชา โซนนิทรรศการกลาง โซนแสดงภาพถ่ายวันดินโลก โซนเสวนานานาชาติ โซนนิทรรศการหมอดินอาสา โซนนิทรรศการมีชีวิต โซนนวัตกรรมการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร โซนนิทรรศการหน่วยงานร่วมต่างๆ โซนเวทีกลาง โซนกิจกรรม DIY โซนชิมช็อปชิล โซนภูมิทัศน์ และกิจกรรมพิเศษต่างๆ ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกท่าน มาเป็นส่วนหนึ่งของงานวันดินโลกปีนี้ เพื่อเรียนรู้คุณค่าของดิน และวิธีการจัดการดูแลรักษาดินอย่างถูกวิธี มาร่วมกันสร้างความตระหนักรู้ และอนุรักษ์ดินให้ยั่งยืน ส่งต่อความอุดมสมบูรณ์สู่ลูกหลาน เพราะดินคือชีวิต